ก็เดี๋ยวมาดูนะครับผมว่า dupe แล้วเป็นยังไงนะครับผม ก็เดี๋ยวรอมันตกปลาสักครู่หนึ่งนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมเวลผมก็เด้งมารัวๆเลยนะครับผมก็ชิวๆครับผม ก็อย่าลืมรีบดูก่อนโดนแก้นะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวมันจะโดนแก้แล้วนะครับผม มาก่อนได้ก่อนเนาะก็ไปดูคลิปกันได้เลยนะครับ สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมxNightBear คนดีคนเดิมนะครับผมวันนี้ผมก็อยู่กับ map ตกปลากันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอน dupe เงานะครับผมสำหรับเบ็ดใหม่ตรงนี้นะครับผมทุกคนต้องมีเบ็ดใหม่อันนี้ก่อนนะครับผมถึงจะสามารถ dupe เงาได้เนาะเพราะว่ามันเป็นความสามารถพิเศษของ เบ็ดนี้เนาะเดี๋ยวผมก็จะมาซื้อให้เลยนะครับผมเพราะว่าผมก็เพิ่งทำเสร็จมาเหมือนกันนะครับผมผมจะซื้อเลยนะครับผมก็ราคา 750,000นะครับผมนี่นะครับผมจัดมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่เลยนะครับผม นี่นะครับผมก็ได้เบ็ดใหม่มาแล้วมันก็จะมีเงาอยู่แบบนี้นะครับผมขออนุญาตวาร์ปไปที่ เกาะ ที่จะฟาร์มก่อนนะครับผมจะได้ เพื่อความรวดเร็วเนาะเดี๋ยวผมไปเกาะนี้ละกันนะครับผม หลังจากผมมาที่เกาะนี้แล้วนะครับผมเดี๋ยว ผมมาทำให้ดูนะครับผมว่า มันต้องทำยังไงบ้างเนาะเดี๋ยว ผมจะขอขึ้นไปจุดฟาร์มก่อนนะครับผม โอเคนะครับผม ก็ให้ทุกคนนะครับผมทำการ ถือเบ็ดขึ้นมาเนาะเดี๋ยวจะเป็นเบ็ดนี้เนาะ นี่นะครับผมก็จะเป็นการใช้เบ็ดนี้ต้องมีเบ็ดนี้ก่อนเท่านั้นนะครับผม อันนี้ย้ำว่าต้องมีจริงๆนะครับ ไม่มีคือใช้ไม่ได้นะครับผม หลังจากนั้นให้เรามากดที่ฟังก์ชัน automatically นะครับผมตรงนี้ นะครับผมแล้วเลื่อนลงมานะครับผมจนเจอ กับคำว่า trade นะครับผมแล้วเลื่อนลงมาข้างล่างสุดนะครับผมจะเป็น auto accept trade นะครับผมให้เราทำการกดเปิดไปนะครับ จากนั้นกลับมาที่หน้า home นะครับผม แล้วให้เราทำการ กด dupe shadow v1 นะครับตรงนี้ให้กดเปิดได้เลยนะครับผมมันก็จะทำการ นี่นะครับมันก็จะทำการเทรดไปมาแบบนี้นะครับ ก็รอมันสักพักนะครับผม เดี๋ยวผมจะขอเปิด Simulate Lag Ping ด้วยนะครับผม เพื่อนี่นะครับผมหลังจากเราเปิดไปมันก็จะเพิ่มขึ้นรัวๆเลยครับ ถ้าเปิดตัวนี้มันจะช่วยในการทำให้ดูติดง่ายขึ้นนะครับผม ผมก็เปิดไปแล้วนะครับ แล้วก็ใครรำคาญ Notify นะครับผมก็คือที่เด้งมาอันนี้เรากด Hide ได้นะครับผมแบบให้มันปิดไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมซักกี่ตัวดี เดี๋ยวผมมาโชว์นะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผม มันอยู่ที่ ping ของเราด้วยนะครับผม ถ้าเซิร์ฟไหนคนเยอะก็ลองไปเซิร์ฟคนน้อยๆดูนะครับผมว่ามันจะดีขึ้นนะ อันนี้ผมก็ย้ายเซิร์ฟมารอบหนึ่งนะครับผม เพราะว่าเซิร์ฟเก่า ดูไม่ค่อยติดเลยนะครับ ประมาณนี้ละกันนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดดูไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวผม ปิดเนาะ เดี๋ยวผมจะได้เห็นด้วยว่า มันได้ปลายังไงนะ นี่นะครับผม หลังจากผมปิดมาก็ได้ประมาณนี้นะครับผม เพราะว่ามัน lag เนาะ มันก็เลยไม่ค่อยขึ้น อันนี้ก็ได้ประมาณ100ตัวนะ ผมไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้ เมื่อกี้เห็น 26 เนาะ ทุกคนก็เห็นเหมือนกันเนาะ โอเค เดี๋ยวผมจะเปิด Auto Farming Cat Auto Check Auto Reel นะครับผม จากนั้นเดี๋ยวผมถือเบ็ดขึ้นมานะครับ แล้วก็ให้มันทำการตกปลานะครับผม เดี๋ยว มันแหลกนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง เดี๋ยวผมขอปาเบ็ดเองเลยแล้วกัน โอเคนะครับผม ให้มันตกปลาไปนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง ก็ตกประมาณ 2-3 ทีนะ ถึงมันจะติดนะครับผม อันนี้ตอนนี้ผมก็แหลกมากเลยนะครับผม เพราะว่ามันมีดูเยอะเนาะ FPS ผมอยู่ที่1นะครับตอนนี้ Destroy ไปนะครับผม ทำการลบมันไปนะครับผม Destroy ตรงนี้ก็คือการลบเงาออกไปนะครับ เดี๋ยวผมดูใหม่นะครับผม แล้วก็เปิด Simulate Ping ด้วย Simulate Ping นี่ไม่จำเป็นต้องปิดก็ได้นะครับผม เดี๋ยวผมปิดก่อนเลยแล้วกัน เดี๋ยวมันจะเยอะเกินนะครับ จะเป็นประมาณนี้ละกันนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวลองตกปลาดูนะครับ ผมขออนุญาตเช็คนะครับผมว่าผมเปิดฟังก์ชันอะไรหรือเปล่านะครับ มันจะไม่ค่อยฟาร์ม โอเคนะครับผม เมื่อกี้เหมือนเปิด Simulate Ping ค้างไว้ก็อย่าลืมปิดกันด้วยนะครับผม เพราะว่าเมื่อกี้ผมเปิดแล้วมันตกไม่ได้นะ ไม่รู้เกี่ยวกันหรือเปล่าก็ทุกคนก็ลองดูได้นะครับผม นี่นะผมปลามันก็จะเด้งขึ้นมาประมาณนี้นะครับผมก็ รีบใช้ก่อนโดนแก้นะครับผม อันนี้บอกเลย มันจะเด้งมาแบบนี้เลยนะครับผม มันจะได้รอบเดียวนะครับผม แล้วก็ให้ทุกคนนะครับ ทำการเก็บเบ็ดไปนะ แล้วทำการ Destroy นะครับผม หลังจากได้รอบหนึ่งเนาะ ให้ทุกคนทำการ Destroy เงาไป แล้วทำการกดดูใหม่อีกหนึ่งทีนะครับผม เดี๋ยวผมทำให้ดูอีกหนึ่งรอบนะครับ ก็ได้ทำการกดดูไปนะครับผม แล้วก็ เดี๋ยวผมปิดเลยนะครับผมจะได้ไม่เยอะเกินไป ก็เดี๋ยวรอมันหยุดก่อนนะครับผม ก็เครื่องก็ต้องได้พอสมควรนะ ไม่งั้นเดี๋ยวแหลกแย่นะครับผม เดี๋ยวผมขอเปิดอีกนิดนึงนะครับ ก็จะได้โชว์อย่างเต็มที่นะ โอเค เดี๋ยวปิดเลยแล้วกัน เป็นประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยว ปิด Simulate Ping แล้วก็ จะบักนะครับ เดี๋ยว โอเค แล้วก็เดี๋ยวผมตกใหม่ให้ดูนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับก็ติดแล้วนะครับผมเวลก็ขึ้นรัวๆเลยนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับวันนี้เนาะ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะครับผมก็สำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมกันด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็อย่าลืมกด Destroy Shadow หลังจากใช้งานเสร็จกันด้วยนะครับผมแล้วก็กดดูใหม่เนาะก็วิธีการก็ใช้ง่ายนิดเดียวนะครับผมสำหรับใครที่ต้องการพูดคุยกับเพื่อนๆในช่องนะครับผมก็มี Discord ให้เข้าแล้วนะครับผมก็ สคริปต์นะครับผมก็มีทิ้งไว้ที่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับผมสำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับบ๊ายบาย